เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับผมเห็นท่านประธานมาแล้วก็อุ่นใจ คิดว่าท่านต้องมาปิดประชุมอีกแน่เลยนะครับแต่ว่าขอให้ฟังผมก่อนนะครับยังมีหลายคน ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วคงจะมีคนตั้งฉายาให้ท่านแหละครับว่าเป็นมือปิดประจำสภา ขอบคุณนะครับเรื่องของ โควิดครับท่านประธานครับ
เราเข้าเรื่องโควิดกันดีไหมครับ
ครับเข้าแล้วครับท่านประธานครับ เรื่องโควิดครับท่านประธานนะมีคนไปตีตราหลายอย่างนะมนุษย์คนเราเนี่ย โดนตีตาปรากฏว่าไปตีตาเขาเป็นแรงงาน ต่างชาติ จริงๆมันเป็นแรงงานสร้างชาตินะครับไปตีตาเขาเป็นแรงงานผิดกฎหมายไม่มีเอกสาร แล้วก็ยังมีแรงงานสัญชาติอื่นด้วยนะครับ จริงๆแรงงานก็ไม่ใช่พลเมืองชั้นสองนะครับ เราควรจะยกระดับวิธีคิด ยกระดับของการให้เกียรติ มนุษยชน ทำไมล่ะครับทำไมที่ นักลงทุนชาวต่างชาติเวลาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เอาเงินมาเป็นคนต่างชาติเราก็บอกว่าเป็นนักลงทุนต่างชาติแต่พอเป็นแรงงานเนี่ยเขาลงทุนด้วยแรงด้วยกำลังกาย แต่ไปตีตาเขาว่าเป็นคนต่างด้าวเป็นคนใช้แรงงาน ผมคิดว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานก็ต้องทำงานหนักขึ้น ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยครับ กระทรวงมหาดไทยนี่ผมคิดว่ามีกลไกผู้ใหญ่บ้านกำนันปลัดอำเภอ นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนี่ผมคิดว่าสามารถทำงาน อย่างเข้มงวดเพื่อตรวจนะครับรวมทั้งตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แล้วก็การที่รัฐบาลมาอ้างเรื่องพื้นที่ติดธรรมชาติยากกับการควบคุมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ ท่านรู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้างมากกว่านะครับแล้วผ่านด่านสกัดต่างๆมาได้อย่างไร เมื่อมีคนชี้เบาะแสครับท่านประธาน ผมเคยเห็นหลายท่านนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ถ่ายภาพว่าใน ชายแดนเราเนี่ยมีการลักลอบเข้ามาก็ปรากฏว่า คนที่โพสต์กลับถูกตั้งข้อหา แทนที่จะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า มีการลักลอบผ่านด่าน ชายแดนเข้ามาอย่างผิดกฎหมายจริงนะครับเรื่องนี้ต้องไปปรับนะครับนี่ไม่ใช่เวลาของการหาแพะรับบาปครับ แล้วก็ นี่ไม่ใช่เวลาที่ผมอยากจะมาเห็นน้ำตาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งครับ จริงๆอยากเห็นน้ำตาของพลเอกประยุทธ์มากกว่า ที่สำคัญครับท่านประธานแมสหน้ากากอนามัยตอนนี้ราคาปกติไหม สินค้าควบคุมคือแมสเนี่ย สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ปกติมีจำหน่ายในร้านค้าต่างๆได้หรือไม่หาซื้อได้ง่ายหรือยาก หรือ มีราคาสูง เรื่องแบบนี้ต้องมาเน้นย้ำครับ การเอาจริงเอาจังกับโควิดเนี่ย จะต้องเอาจริงเอาจังมากกว่านี้ นี่คือผลพวงของความหละหลวมของการบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในขณะที่ท่านคุมม็อบ นะครับเอาจริงเอาจังอ้าง นะครับความมั่นคงเยอะแยะมากมายคุมม็อบกันเข้มงวด ในขณะที่ เรื่องสำคัญ เหล่านี้ท่านก็ปล่อยให้เกิดมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกมีผู้อภิปรายหลายคนนะครับรอบแรกแต่ไม่ยักกระบอกว่ารอบแรกนี่มาจากไหนอย่างไรผมก็มาตอกย้ำแล้วครับรอบแรกก็ไม่ได้มาจากใครมาจากไหนแล้วก็สนามมวยลุมพินีไงครับ เจ้าของสนามก็ไม่ใช่ใครอดีตผบ.ทบ.วันนี้มีความรับผิดชอบไหมครับ วันนี้มีการแสดงสปิริต หรือ บอกกล่าว กับสภาแห่งนี้บอกกล่าวกับสังคมบอกกล่าวกับประเทศไทยไหมครับว่าความผิดพลาดในครั้งนั้นเนี่ยของอดีตผบ.ทบ.เนี่ยเกิดขึ้นท่านแสดงสปิริตไหม แล้ววันนี้รอบสองมากันอีก ผมมาย้ำนะครับว่า นี่คือความล้มเหลว ในการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าหัวหน้าพรรคผมนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดและเราทำได้ดีกว่านี้แน่นอนในนามพรรคก้าวไกลครับ